ทำเอาเขมรหน้าชา เมื่อชาวโลกตอบให้ว่าที่เขมรยังตามเพื่อนบ้านไม่ทัน เพราะมัวแต่จมอยู่กับอดีต มัวแต่โทษคนอื่นจนประเทศของตัวเองต้องกลายเป็นแบบนี้ ประเด็นต่างๆของกัมพูชากับประเทศไทยก็ยังคงเป็นข้อถกเถียงในโลกโซเชียลกันอยู่เรื่อยๆ และไม่เพียงแต่คนของทั้งสองประเทศเท่านั้นที่สนใจเรื่องนี้ ชาวต่างชาติทางฝั่งตะวันตกเองก็ให้ความสนใจเรื่องนี้อยู่ไม่น้อย จนได้ไปตั้งกระทู้คำถามในเว็บไซต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นไว้ว่า ทำไมชาวกัมพูชาส่วนใหญ่ถึงคิดว่าประเทศไทยขโมยดินแดนของพวกเขา ซึ่งเจ้าของกระทู้ก็ได้แสดงความคิดเห็นโดยให้เหตุผลไว้ด้วยกันสองข้อ คือ หนึ่ง ประเทศไทยเจริญกว่ากัมพูชา และ สอง ชาวกัมพูชาโดยทั่วไปนั้นจะมีความเป็นชาตินิยม และเขายังอธิบายต่ออีกว่า สิ่งนี้ทำให้ชาวกัมพูชาหลายคนอิจฉา ที่เพื่อนบ้านของพวกเขานั้นดีกว่า และมันทำลายความภาคภูมิใจของชาวกัมพูชา เพราะอาณาจักรอังกอร์นั้นเคยรวมเอาประเทศไทยและดินแดนอื่นๆเอาไว้ และยังเป็นรากฐานของวัฒนธรรมไทยหลายอย่าง เช่นภาษาเขียน ประเพณีและพิธีกรรมทางศาสนาอีกด้วย ดังนั้นชาวกัมพูชาจึงหาเหตุผลเข้าข้างตัวเอง ว่าครั้งหนึ่งพวกเขาเคยยิ่งใหญ่ แต่ตอนนี้ที่ไม่ได้เป็นแบบนั้นก็เพราะประเทศนั้นประเทศนี้ ซึ่งไม่ได้มีแค่ไทยเท่านั้น แต่ล่าสุดจีนและเวียดนามก็ยังถูกกล่าวหาด้วย ในทางกลับกัน หากคนกัมพูชาคิดที่จะพัฒนาและปรับปรุงประเทศของตัวเองมันก็น่าจะมีประโยชน์มากกว่าการที่เขามัวแต่โทษประเทศอื่นๆ ส่วนประเทศไทยนั้นมีภูมิศาสตร์ที่ดีและไม่เคยตกเป็นอาณานิคม ในช่วงสงครามเวียดนามไทยเลี่ยงที่จะทำให้เกิดความขัดแย้ง และในขณะเดียวกันก็เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากเงินดอลลาร์ ในการช่วยเหลือกองทัพอากาศสหรัฐที่เข้ามาตั้งฐานทัพอากาศในประเทศ ประเทศไทยก็อยู่อย่างสงบในขณะที่กัมพูชาลาวและเวียดนามกลับถูกกลืนกินด้วยสงครามกลางเมือง และกัมพูชาก็ได้รับผลกระทบเลวร้ายที่สุดในประเทศ เพราะต้องอยู่ในช่วงทำสงครามถึง ยี่สิบสี่ ปี แถมยังเจอเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่เลวร้ายที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ จากเหตุการณ์นั้นทำให้ผู้คนหลบหนีออกจากกัมพูชาและกลายเป็นผู้ลี้ภัยทำให้เกิดปัญหาสมองไหล ในปี สองพันห้าร้อยสาม ผู้นำของสิงคโปร์ได้มาเยือนที่กรุงพนมเปญ และเขาก็เคยกล่าวไว้ว่า เขาอยากเห็นประเทศของเขาเจริญและทันสมัยกว่านี้ แต่หลังจากนั้นวิถีของสองเมืองนี้ก็สวนทางกันอย่างสิ้นเชิง ทั้งการศึกษาและโครงสร้างพื้นฐาน กัมพูชากลับล้าหลังกว่าสิงคโปร์และกรุงเทพเป็นอย่างมาก และในช่วงท้ายเจ้าของกระทู้ได้บอกว่า ประเทศกัมพูชานั้นมีประวัติศาสตร์อันยาวนานที่มีส่วนสำคัญในการพัฒนาประเทศไทยและลาวในอดีต พวกเขามีเหมือนกันมากกว่าที่แตกต่างกัน เราคงได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่งประเทศต่างๆจะหยุดโหยหาดินแดนที่สูญเสียไปเมื่อนานมาแล้วกลับคืนมา แล้วหันมาสนใจการพัฒนาบ้านเมืองและสังคมของตนในปัจจุบันแทน และก็ได้มีชาวต่างชาติรวมถึงชาวกัมพูชาเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันในหลายแง่มุม เราไปฟังกันค่ะว่าแต่ละท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง โดยความคิดเห็นแรกเป็นของชาวกัมพูชาที่ได้บอกว่า มันไม่เกี่ยวกับดินแดนที่ถูกขโมยไป แต่เกี่ยวกับวัฒนธรรมเขมรที่ถูกขโมยไปและไม่ให้เครดิตกับคนเขมร นั่นแหละคือปัญหา ท่านต่อมาค่ะได้บอกว่า เจ้าของกระทู้พูดถูก ฉันคิดว่าเราไม่ควรอิจฉากัน เราไม่ควรชาตินิยมมากเกินไปคิดแต่เรื่องอดีตที่เป็นไปไม่ได้ แล้วเอาแต่พูดว่าประเทศไทยรวมถึงเวียดนามว่าเป็นขโมย สำหรับฉันความอิจฉาไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหา จำไว้เสมอว่า สิ่งที่เรากระทำคือสิ่งที่เราจะได้รับ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องคิดก็คือลุกขึ้นมาพยายามพัฒนาประเทศของเราเองอีกครั้งเหมือนคนอื่นๆ และพวกคุณอย่าลืมที่จะคิดบวก และก็ได้มีชาวเดนมาร์กเข้ามาตอบความคิดเห็นนี้ว่า วัฒนธรรมไม่ใช่สิ่งที่ขโมยกันได้ ทุกอย่างจะพัฒนามันต้องใช้เวลา วัฒนธรรมจะมีอิทธิพลต่อกันโดยเฉพาะวัฒนธรรมที่อยู่ใกล้กัน นี่เป็นเรื่องปกติในประวัติศาสตร์โลก สามารถดูได้จากการเล่นโขน โขนไทยจะใส่ใจในรายละเอียดและมีความสง่างามมาก แต่โขนของกัมพูชานั้นเป็นงานที่หยาบไม่มีความปราณีต เมื่อเอามาเทียบกันจะเห็นได้ชัดว่ามาจากชาติไหน ประเทศไทยมีเวลาที่จะพัฒนาและขัดเกลาศิลปะหรือวัฒนธรรมของตน ในขณะที่เขมรผ่านช่วงเวลาสงครามต่างๆ ทั้งสงครามกลางเมืองและการล่าอาณานิคม การล่มสลายของอาณาจักรขอมทำให้ศิลปินและนักวิชาการหลายคนเสียชีวิตช่วงการปกครองของเขมรแดง ซึ่งบงการโดยนายพลพตผู้นำเผด็จการชาตินิยม และการที่วัฒนธรรมไทยรวมถึงศิลปะเป็นที่ยอมรับไปทั่วโลก เป็นเพราะพวกเขาทุ่มเทเพื่องานของเขา พวกเขาไม่ได้นั่งเฉยๆโดยไม่ทำอะไรเลย เป็นเวลาหลายทศวรรษที่ไทยเผยแพร่วัฒนธรรมและวิถีชีวิตของพวกเขาสู่สายตาชาวโลก ในขณะที่ตอนนั้นกัมพูชาตกอยู่ในภาวะสงครามที่ไม่มีวันจบสิ้น ฉันคิดว่ามันเหมือนเด็กไม่รู้จักโต ที่คนกัมพูชาเรียกประเทศไทยว่าโจร ฉันสงสัยว่าจะเป็นอย่างไร ถ้าชาวอียิปต์เรียกประเทศอิตาลีและกรีซว่าเป็นผู้ขโมยศิลปะและวัฒนธรรมไปจากอารยธรรมอียิปต์โบราณที่ได้ล่มสลายไปแล้ว อารยธรรมของเขมรสูญสิ้นไปแล้ว สิ่งที่หลงเหลืออยู่บนกำแพงวัดเป็นเพียงความทรงจำ และการที่ประวัติศาสตร์จะถูกส่งต่อไปที่คนรุ่นใหม่ได้ก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลกัมพูชาที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมศิลปะและวิวัฒนาการของงานศิลปะของประเทศตนเอง และคอมเมนต์ต่อมาได้บอกว่า ต้นกำเนิดของวัฒนธรรมทั้งไทยและกัมพูชาคืออินเดีย ไม่รู้ว่าทำไมชาวกัมพูชาถึงทำตัวเหมือนเป็นต้นฉบับ ท่านต่อมาก็เป็นชาวกัมพูชาโดยเขาได้บอกว่า คนไทยมักจะปฏิเสธว่าภาษาของพวกเขามาจากกัมพูชา ภาษาแม่ของพวกเขานั้นคือภาษากัมพูชาอย่างแท้จริง ต้องบอกให้พวกเขาไปดูในวิกิพีเดียเพื่อจะได้หุบปาก ความคิดเห็นต่อมาค่ะก็ได้เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์เมื่อสักครู่ว่า ภาษาก็มีวิวัฒนาการเช่นเดียวกับศิลปะ ภาษายุโรปส่วนใหญ่มาจากภาษาละติน หลายภาษาคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกัน เนื่องจากแต่ละภาษาวิวัฒนาการไปตามกาลเวลา ภาษาไทยเป็นการผสมผสานระหว่างภาษาเขมรในเรื่องของลายลักษณ์อักษร แต่ก็มีภาษาบาลีสันสกฤตอยู่ด้วย อักษรเขมรอาจมีอิทธิพลต่อภาษาไทย โดยมีความคล้ายคลึงกันบางส่วน แต่ถ้าจะเรียกขโมยก็นับว่าเป็นเรื่องไร้สาระมาก เพราะถ้าคุณเรียนจบมาโดยใส่ข้อมูลอ้างอิงในงานของคุณว่ามาจากวิกิพีเดีย นั่นจะบอกอะไรได้มากมายเกี่ยวกับวิธีการค้นคว้าของคุณ เพราะวิกิพีเดียไม่ใช่แหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ นักวิชาการที่ดีน่าจะรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดี และในความคิดเห็นสุดท้ายได้บอกว่า จวบจนทุกวันนี้สยามที่เป็นไทยก็ยังอ้างสิทธิทุกอย่างในกัมพูชา มันเป็นคำพูดที่ไร้สาระ คนที่อ้างสิทธิ์มากที่สุดคือกัมพูชามากกว่า การที่ชาวกัมพูชาหมกมุ่นอยู่กับอดีตมากเกินไป แสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่สามารถก้าวไปสู่อนาคตได้ ตระกูลที่ทำให้อาณาจักรเขมรเจริญรุ่งเรืองและยิ่งใหญ่คือมหิธรปุระ ซึ่งตระกูลนี้มีพื้นเพมาจากโคราชหรือนครราชสีมา และปัจจุบันก็เป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศไทย ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าประเทศไหนในโลกจะเป็นต้นกำเนิดของศิลปวัฒนธรรม แอดก็คิดว่าสิ่งสำคัญมากกว่าต้นกำเนิดคือการรักษาศิลปวัฒนธรรมในปัจจุบันให้คงอยู่ต่อไปมากกว่า เพราะหากเราละเลยในเรื่องนี้ วัฒนธรรมและศิลปะที่ดีงามก็อาจสูญหายไปตามกาลเวลาได้ และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ